กราบสวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Telling Series ซีรีส์ที่จะมาเล่าเรื่องให้คุณฟังกันสำหรับวันนี้ผมเราจะมาเล่าเรื่องกลุ่มหัวกบฏแห่งต้นทศวรรษที่ ยี่สิบ แล้วก็มีศิลปินอย่างมาเชลดูชองที่เป็นหัวหอกที่สำคัญ และที่ผมได้เคยเล่าไปแล้วในผลงาน Fountain ใน episode ที่หนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปรับชมนะผมสามารถที่จะขึ้นไปกดบนลิงก์ข้างบนแล้วก็เข้าไปชมกันได้ผม แล้วก็ใต้ description นี้คุณก็สามารถที่จะกดได้เหมือนกันนะผม Anyway ผมต้องบอกก่อนว่าผมกลุ่มนี้จริงๆจะเรียกว่ากลุ่มอวกาศหรือพวกหัวก้าวหน้าก็ได้ผม แต่ว่าชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Dada หรือลัทธิ Dadaism นั่นเองครับผม แต่ว่าก่อนจะเริ่มกันนะผม ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้ผมรบกวนนะผมมือว่างๆผมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ที่ช่องนี้เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนให้กันหน่อยครับผม ถ้าคุณพร้อมแล้วผม ไปกันนะผม คำถามแรกที่เกิดขึ้นในหัวผมก็คือ Dada หมายความว่าอะไรนั่นเองผม Dada นั้นมีหลากหลายความหมายผมขึ้นอยู่กับภาษาที่แปลไปนี่ผม แต่ว่าผมจะยึดตามบันทึกของฮิวโก้บอลนะผมว่ามันหมายความว่าอะไรนั่นเองผมอ่างั้นผมจะพูดถึงฮิวโก้บอลสั้นๆแล้วกันฮิวโก้บอลนั้นเป็น ใครเขาคือผู้ บุกเบิกในการสร้างสรรค์กิจกรรม Dada นั่นเองครับผม แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งคาบาเร่ วอลแตร์ครับผมที่เป็นพื้นที่สำคัญของกลุ่ม Dada นั่นเองผม ตามที่ฮิวโก้บอลบันทึกไว้บอก Dada หมายความว่า yes ครับผมหรือว่าใช่ แต่คำว่าใช่เนี้ยมันจะไปตรงกับภาษาของรูมาเนียผมก็คือคำว่า yes เหมือนกันก็จะแปลว่าใช่นั่นเองผม และในภาษาฝรั่งเศสผมหมายถึง rocky horse หรือม้าโยกเยกของเล่นนะผม และอีกความหมายหนึ่งก็คือ hobby horse ครับผมหรือ หัวไม้หัวม้าไม้เสียบผมที่จะเป็นเหมือนก้านยาวๆแล้วก็มีหัวม้าเสียบอยู่ข้างบนนั่นเอง และในส่วนภาษาเยอรมันผมมันเป็นสัญลักษณ์ของความไร้เดียงสาที่โง่เขลาและความสุขในการให้กำเนิดและการหมกมุ่นอยู่กับ รถเข็นเด็กนั่นเองผม ทำไมจะเป็นงั้นผมใช่ไหมแต่ใน meaning หลักๆครับผมก็คือความไร้แก่นสารในใน meaning หลักของ dada นั่นเองผม dada และ dadaism เป็นหนึ่งการเคลื่อนไหวทางศิลปะที่สำคัญในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ต้องการต่อต้านการทำสงครามและขนบแนวคิดแบบเก่าๆที่ล้าหลัง ผมเรียกได้ว่ามันเป็นหนึ่งพลวัตหรือซอฟต์พาวเวอร์ในทางการเมืองที่เกิดขึ้นในยุคนั้นนั่นเองครับผม แล้วจุดกำเนิดของ dada คืออะไรครับผม dada ได้ก่อกำเนิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งระหว่างการสู้รบของฝ่ายสัมพันธมิตรหรือ Allied Power อย่างเช่น French Russian แล้วก็ British Empire แล้วก็ยังมี list ของประเทศที่เข้าร่วมในสงครามด้วยคุณสามารถที่จะดูในภาพได้นั่นเองผม และอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายมหาอำนาจกลางหรือ Central Power นั่นเองผมอย่างเช่นเยอรมันออสเตรียฮังการีแล้วก็ Ottoman Empire เป็นต้นนะผมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจึงส่งผลให้เกิดกลุ่ม dada ขึ้นมาผม dada ต้องการที่จะสะท้อนถึงความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในสงครามเป็นประเด็นสำคัญและต้องการต่อต้านวัฒนธรรมแบบทุนนิยมนั่นเองผมหรือ capitalism นั่นเองผมและสงครามและความเสื่อมโทรมของ ศิลปะในยุคนั้นไปพร้อมกันนั่นเองผมโดยกลุ่ม dada เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มศิลปินนักเขียนและเหล่าปัญญาชนผู้ลี้ภัยทางสงครามนั่นเองผม ที่ต้องการต่อต้านการทำสงครามว่าทำไมเราต้องเอาชีวิตเราไป ตายในสงครามด้วยนั่นเองผมแล้วก็พวกเขาได้โยกย้ายตัวเองไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นเองผมแล้วก็ โดยเฉพาะในพื้นที่สำคัญอย่างซูริกนั่นเองผมเป็นพื้นที่ที่รวมตัวของผู้ลี้ภัยหรือผู้พลัดถิ่นนับไม่ถ้วนนะผมและที่นี่แหละที่ศิลปินอย่างฮิวโกบอที่ผมเคยพูดไปเป็นผู้ก่อตั้งอ่าเป็นผู้สร้างสรรค์กิจกรรมเกี่ยวกับ dada แล้วก็แล้วก็ก่อตั้งคาบาเร่วอลแตร์เกิดขึ้นนะผมฮิวโกบอเป็นนักเขียนชาวเยอรมันและเพื่อนของเขาอย่างเอมเมอรี่แล้วก็เอมเมอรี่เฮลิซี่ครับผมนัก performance และก็กวีได้สร้างพื้นที่ศิลปะที่ผสมเอาไนท์คลับไนท์คลับนะผมไนท์คลับตอนกลางคืนแล้วก็ art art center ไว้ด้วยกันหรือพื้นที่ทางศิลปะไว้ด้วยกันทำให้เหล่าศิลปินสามารถที่จะแสดงงานศิลปะของตัวเองได้ที่นี่ ที่นั่นก็คือคาบาเร่วอลแตร์ผมคาบาเร่วอลแตร์ผมได้ถูกเปิดขึ้นในในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีหนึ่งเก้าหนึ่งหกนี่เองผมและก็ยังมีศิลปินอย่าง House อย่างทาซาร่าแล้วก็จาโคบแล้วก็ฮันเซนเบิร์กนั่นเองผมก็ ทั้งหมดนี้เป็นศิลปินทั้งหมด แต่ว่าขึ้นอยู่ในแต่ละแขนงที่เขาไปอยู่ไม่ว่าจะเป็น painting ไม่ว่าจะเป็น sculpture ไม่ว่าจะเป็นนักเขียนนั่นเองผม แล้วก็พวกนี้เป็น หนึ่งในผู้มีส่วนร่วมดั้งเดิมในการสร้างคาบาเร่วอลแตร์ขึ้น เมื่อสงครามผมเริ่มรุนแรงมากขึ้น ศิลปะและการแสดงออกของกลุ่ม dada นั้นก็ เริ่มทดลองเริ่ม พูดถึงการต่อต้านระบบที่เป็นอยู่ และต้องการแสดงให้เห็นว่ารัฐในเวลานี้ ไม่ เป็นที่ต้องการอีกต่อไปนั่นเองผม กลุ่ม dada ได้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันประท้วงต่อความไร้เหตุผล และสะท้อนถึงความน่าสะพรึงกลัวของสงครามที่เกิดขึ้น และสงครามที่รัฐเชิดชูว่าต้องต่อสู้เพื่อรัฐ และคนทั่วไปไม่ได้คิดอย่างนั้นผม คนทั่วไปบอกว่าสงครามที่ทำกันอยู่นั้น มันบ้าบอสิ้นดี ทำไมเราต้องเอาร่างกายของเราเนี่ยไปสูญเสียในสงครามด้วย ร่างกายเรา มีค่ามากกว่านั้นหรือเปล่า ไม่ใช่แค่ dada ต่อต้านแค่สงคราม แต่ต้องการท้าทายความคิด ขนบวัฒนธรรม และศิลปะแบบเก่าๆ ให้เปิดมุมมองใหม่ๆ เปิดทางใหม่ๆ โดยการ สร้างความคอนทราสต์ให้เกิดขึ้น หรือตั้งตั้งคำถามให้มันเกิดขึ้น โดยกลุ่มศิลปินในลัทธิ dadaism ในช่วง ต้นศตวรรษที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ผมต้องการที่จะทดลองการสร้างสรรค์ศิลปะในรูปแบบใหม่ๆ และต้องการต่อต้านแนวคิดศิลปะในยุคเก่านั่นเองผม เพื่อเปิดโอกาสในการท้าทายและก็พัฒนา พัฒนาแนวคิดใหม่ๆ รูปแบบงานศิลปะใหม่ๆ และอีกหนึ่งสิ่งก็คือ ต้องการ ตั้งคำถามต่อนิยามศิลปะ ในช่วงนั้นว่าศิลปะมันคืออะไร และศิลปะศิลปะจะเป็นอะไรได้ อันนี้เป็นศิลปะได้ไหม อันนั้นเป็นศิลปะได้ไหม แล้วก็วัตถุที่เราเอามาใช้นั้น สามารถที่จะเป็นศิลปะได้หรือเปล่านั่นเองผม ซึ่งงานศิลปะของพวกเขาจะเป็นไปในรูปแบบ การสร้างอารมณ์ขัน สร้างความตะลึง งงงวย โอ้ปวดหัว แต่ก็ เขาใช้เล่ห์เหลี่ยมที่ชาญฉลาดในการสร้างงานขึ้นมา ในการตั้งคำถามให้กับคุณที่เห็นนะผม แต่โดยพื้นฐานของเหล่าคนใน dada นะผม คำถามที่จริงจังก็คือเขาถามเกี่ยวกับบทบาทของศิลปะในยุคสมัยใหม่ว่า ศิลปะมีบทบาทอย่างไรกันแน่ ศิลปะอยู่ในพื้นที่ไหนอยู่ในบริบทไหนของสังคม และในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ผม ความคิดและก็รูปแบบงานศิลปะแบบ dada ได้แพร่ขยายไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก ปารีส และพื้นที่อื่นล้วนใช้อุดมการณ์นี้ในการสร้างงานในการ ต่อต้านแนวคิดแบบเก่าในการสร้างงานรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้น ผลงานตัวอย่างที่คุณสามารถจะเห็นได้อย่าง ได้อย่างชัดเจนนะผมกับแนวคิดของ dada คงหลบเลี่ยงไม่ได้ผมก็คือมาเชลดูชองกับผลงาน Fountain ผมโปรโมทอีกครั้งนั่นเองผมว่าถ้าใครยังไม่ได้ไปดูมันแบบเจาะลึกก็สามารถที่จะไปดูในคลิปได้นี่ผมของ episode ที่หนึ่งงานชิ้นนี้ผมเป็นงานชิ้นแรกที่ถูกตั้งคำถามคำถามเนี้ยมาจากสังคมเยอะมากว่ามันเป็นงานศิลปะได้อย่างไรอะไรผมแต่ว่าก่อนที่จะมันจะไปถึงสังคมนั้นมันถูกคณะกรรมการคัดออกกันว่าเอ้ยมันไม่ใช่งานศิลปะ It's not งานศิลปะเพราะว่ามันทำมาจาก ready made หรือว่าวัสดุ สำเร็จรูปนั่นเองผมที่สมัยนั้นเขาบอกเฮ้ย ศิลปินจะต้องสร้างอะไรขึ้นมาเองด้วยตัวเองแต่ว่า ดูชองนั้นนะผมเอาโถฉี่มากับพลิกกลับแล้วมาวางนั่นเองผมทำให้เกิดการตั้งคำถาม แต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่มันทำให้สังคมนั้นตั้งคำถามแล้วมองว่ามันเป็นงานศิลปะหรือเปล่าฝั่งนู้นก็บอกอุ้ยนี่เป็นงานศิลปะอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า อันนี้ไม่ใช่งานศิลปะมันคือการแสดงความคิดเห็นของทั้งสองฝั่งด้วยกันให้ผม ก็สื่อเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้งาน Fountain มีผลกระทบในทางสังคมอย่างมากนั่นเองผม ทำให้คนหันมาสนใจและตั้งคำถามมากขึ้นว่าอะไรคือศิลปะกันแน่และศิลปะต้องเป็นความจริงความงามอย่างเดียวหรือเปล่าอย่างที่เราเป็นอยู่หรือเปล่ามันจะต้องสวยสม่ำเสมอหรือเปล่านั่นเองและอีกหนึ่งผลงานของดูชองที่น่าสนใจก็คือ Bicycle Wheel ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ผมโดยความคิดของเขา มันก็ มันก็ ง่ายๆนะผมแต่ว่าลองฟังกันดูก็ได้ผมดูชองได้กล่าวว่าฉันมีความคิดที่มีความสุขที่จะยึดล้อจักรยานไว้กับเก้าอี้ในครัวแล้วก็ดูมันหมุน ติสไหมติดเกินมึงติดเกิน <laughs> สมัยก่อนนะผมแต่ว่าไอเดียที่สำคัญคือเขาต้องการ ตั้งคำถามในการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุและก็คำนิยามศิลปะว่าถ้าเราลองกลับมันกลับไปกลับมาให้มันมีสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมมันจะสร้างสิ่งใหม่ๆให้ได้ไหมผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือ สิ่งที่ดูชองพูดว่าซึ่ง วัตถุที่นำมารวมกันมากกว่าหนึ่งชิ้น เข้าด้วยกันเพื่อสร้างเป็นงานศิลปะนั่นคือเป็นไอเดียแบบเริ่มต้นได้นะครับไม่ได้เป็นแบบไอเดียพวก conceptual art เลยนะผมมันเป็นไอเดียที่เขาต้องการต่อต้านหรือต้องการตั้งคำถามกับงานที่เกิดขึ้น ในยุคนั้นว่าเอ้ยศิลปะเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่าศิลปะเป็นแบบอย่างนั้นได้หรือเปล่าหรือว่าศิลปะมันต้องเป็นแบบที่เขาบอกว่ามันต้องเป็นมันต้องเป็นแบบดีมันต้องเป็นต้องสวยมันต้องโอ้ คุณต้องวาด figure ได้สุดยอดนั่นเองผม anyway ผม และก็ยังแล้วต้องบอกกันว่าไม่ใช่มีแค่งานของดูชองเท่านั้นผมยังมีอีกงานอีกมากมายของกลุ่ม dada ที่คุณอาจจะยังไม่เคยเห็นผม แล้วก็งานที่ผมอยากจะพูดอันนี้ผมก็คืองาน แอล เอช โอ โอ คิว ในผมงานนี้คุณอาจจะเคยเห็นผมเป็นงานของโมนาลิซาโดยเอาโมนาลิซาไปเติมหนวดหรือเปลี่ยนรูปแบบโฉมของมันนะผม มันก็เป็นของดูชองนะผมในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับผมและมีศิลปินอย่าง Man Ray Engaged Violin ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เอ้ย หนึ่งเก้าสองสี่ครับผมก็จะเห็นรูปผมก็จะเป็น งานที่สมัยนั้นเขาบอกว่าคุณมันไม่ใช่งานศิลปะทำไมต้องเป็นงานทำไมมันทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมศิลปะเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับผมอันนี้ผมและอีกคนหนึ่งก็คือคนที่คนที่ก่อตั้งคาบาเร่วอลแตร์ขึ้นมาครับผมก็คือฮิวโกบอผมกับซาว โพเอม คาราวาเนสในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก นี้ผมงานนี้ก็ผมก็จะเป็นเหมือนคำกรอนที่เกิดขึ้นนะผม แล้วก็ยังมีผลงานอีกมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวนะผมคุณสามารถที่จะหาดูมันได้นั่นเองผมครับผม สุดท้ายผมก็ อันนี้เป็นฉบับสั้นๆที่ผมพูดถึง dada จริงมันมีลึกมากกว่านั้นเยอะแยะไปหมดผมมีเรื่องซ่อนเงื่อนซ่อนงามต่างๆแต่ว่าอันนี้มาเป็นฉบับย่อๆที่คุณอาจจะ เข้าใจมันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนี่ผมว่ากลุ่ม dada คืออะไรกลุ่ม dada พูดถึงการต่อต้านสงครามต่างๆนี่ผม สุดท้ายผมกลุ่ม dada ในยุคนั้นผมอาจ จะถูกเรียกว่ากลุ่มหัวกบฏหรือพวกต่อต้านมันไปซะทุกอย่างว่าทำไมทำไมไม่ไปตามทางที่เขาบอกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นใช่ไหมแต่เมื่อเวลาผ่านไปผมกลุ่ม dada หรือลัทธิ dadaism ผมนั้นได้เป็นต้นแบบในการเปิดมุมมองและแนวคิดในการสร้างสรรค์งานศิลปะแบบใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆต่อศิลปินในรุ่นถัดไป มากครับผมมากจริงๆผม ไม่ว่าจะเป็นโจเซฟบอยผมผมก็จะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมแล้วก็ผมค่อยจะมาเล่าทีหลังครับผมแล้วก็เจฟ เจฟเฟอร์สันคูสแล้วก็นำจุงไปเป็นต้นครับผมรวมไปถึงแนวคิดแบบที่เราอาจจะรู้จักว่าคอนเซปต์ การทำงานต้องมีคอนเซปต์เช่น conceptual art แล้วก็ minimalism art video art และยังส่งผลมาจนถึงปัจจุบันอีกด้วยที่เราอยู่ในยุค contemporary art แต่จริงๆในฝั่งตะวันตกเขาอาจจะพูด ถึง post post contemporary ไปเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะไม่พูดมันจะลึกเข้าไปครับผมโดยส่วนตัวแล้วผมผมว่ากลุ่ม dada นะผมเป็นหนึ่งกลุ่มที่ท้าทายความคิดทางสังคมอย่างมากนั่นเองผม รวมไปถึงการตั้งคำถามไม่ใช่แค่บริบทในทางศิลปะเท่านั้นแต่รวมไปถึงสังคมการเมืองชีวิตประจำวันที่ทำให้เรากลับมาคิดทบทวนในสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเสมอว่า ของที่มันอยู่ใกล้ตัวนี้มัน มันเป็นอย่างที่เราเห็นไหมบางทีบางแก้วบางแก้วบางชิ้นเนี่ย บางทีมันมี memory ที่อยู่ข้างใน คนอื่นอาจจะเห็นว่ามันเป็นแค่แก้วใสๆนั่นเองผมและอาจจะพูดได้ถึงความเป็นมนุษย์จริงๆผมความความเป็นมนุษย์และความเท่าเทียมเสรีภาพและปัจเจกชน ในแนวคิดของมนุษย์นิยมต่อสงครามว่าสงครามไม่ได้มีอะไรดีผม มีแต่ความตาย การแย่งชิงอำนาจและการสูญเสียนั่นเองผม และคุณล่ะคิดว่าการท้าทายขนบแนวคิดแบบเก่าๆนั้นยังจำเป็นอยู่หรือเปล่าผมคอมเมนต์ลงมากันให้หน่อยนึงว่า มันควรจะมีหรือเปล่าหรือว่ามันจะควรจะทิ้งกันไปอะไรผมแต่ว่าก่อนจากกันนะผมคุณชอบวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กันแล้วก็อย่าลืมแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ ถ้า อยากให้ผมมาเล่าเรื่องนี้อีกหรือว่าชอบวิดีโอแบบนี้ผมกด subscribe ช่องนี้ผมกดแจ้งเตือนแบบทั้งหมดไว้ผมจะได้ไม่พลาดวิดีโออันนี้ผมวิดีโอก็พยายามทำให้มันกระชับแล้วก็ เอาเนื้อหาให้ครบถ้วนมากที่สุดเท่าที่ผมจะเล่าได้แต่จริงมันมี ปีกเยอะปีกน้อยมีลึกมีตื้นเรื่อยๆผมก็ไม่อยากให้วิดีโอมันยาวมากผมอยากให้คุณเข้าใจคอนเซ็ปต์ main หลักๆของมันแล้วก็จะมาเล่าในเรื่องปลีกย่อยให้ฟังกันอีกคราวหน้าผมแล้วเจอกันใหม่ผมกับ Telling Series ผม ว่าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้คุณฟังกันนะผม See you and bye bye.